สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy ในตอนนี้นะครับเกม Cat Fantasy ก็ได้อัปเดต patch 2.0 เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งใน patch นี้เขาจะใช้ชื่อว่าปริศนาคฤหาสน์เร้นลับนะครับ ซึ่งใน patch 2.0 นี้นะครับก็มีตัวละครเข้าใหม่ถึง 3 ตัวละครเลย ได้แก่ 1 นะครับ น้องเอโรวิน จอมราชันอสูร 2 น้องแคลร์นักล่าสกู๊ปเด็ด แล้วก็ 3 น้องฮิดด้าคลื่นลมผันผวนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์นะครับปริศนาคฤหาสน์เร้นลับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมมา login ตรงของฝากจากน้องเหมียวนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม login ต่อเนื่องเป็นเวลา 10 วันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหของแจกนี่นะครับไม่ธรรมดาเนาะมีเหรียญน้องแคลร์ด้วยนะ เอาไว้เปิดกาชานะครับ ใคร login วันแรกนะครับ ก็รับตั๋วอธิษฐาน SSR ไปเลยเนาะส่วนวันต่อไปก็จะเป็นพวกพาไทยทั่วไปพาโทสนะครับ แล้วก็มีตั๋วกวาดล้างเนาะอันนี้อย่าลืมมา login กันนะครับ ทีนี้มาดูตัวละครเข้าใหม่เนาะในตู้กาชาเข้ามา 2 ตัวละครนะครับ
もしかして寝落ち？
ในตอนนี้จะมีน้องแคลร์กับน้อง
さあ、次なる生贄は
เอโรวินนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ
誰にしてくれようか。
ว่าผมชอบน้องเอโรวินมาก อันนี้พูดจริงนะครับ แต่คงจะไม่ได้เปิดกาชาแน่นอน เพราะว่าคุณดูทรัพยากรผมส
いでよ、我が最強の使い魔よ。
ิ ทรัพยากรผมนี่แห้งเหือดไปนะครับ เพราะว่า patch ที่แล้วผมเปิดหมดเลยนะ เปิดเพื่อ
さあ、次なる生贄は
พัฒนาตัวละครน้องเอลีน่าใช่ไหมน้องโรซามันน้องลูลูโอ้โหเปิดหมดนะครับ
誰にしてくれようか。
ผมเอาเศษ Dark Light แลกหมดเลยนะ โอ้ไม่คิดว่าน้องเอโรวินจะมานะครับ บอกเลยว่าผมชอบมาก
さあ、次なる生贄は
นะครับ เอาเป็นว่า
誰にしてくれようか。
รอบนี้เราอาจจะไม่ได้เปิดน้อง ก็อาจจะเก็บทรัพยากรไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเปิดเนาะส่วนใครที่มีทรัพยากรเต็มเปี่ยมคุณเปิดเลยครับ
いでよ、
น้องเอโรวินคือดีมาก
我が最強の使い魔よ。
ถ้ายังไม่มั่นใจเราสามารถกดที่โหมดฝึกได้นะ สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้นะเว้ย ผมบอกก่อน เนี่ย ทดลองเล่นได้เลยนะครับ เนาะหรือเข้ามาดูข้อมูลตัวละครของน้องเอโรวินได้นะครับ นี่ เห็นตรงนี้ไหม อันนี้เขาเรียกว่าเจดทูตอเวจีนะครับ น้องจะอัญเชิญมาตีได้เนาะโอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดตัวนี้ตีแรงมากนะครับ ก็สามารถมาดูรายละเอียด skill ได้นะ เสียดายอ่ะผมแบบไม่มีทรัพยากรนะครับ อีกตัวละครหนึ่งก็คือน้องแคลร์เนาะสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ นี่เข้ามาทดลองได้นะ น้องแคลร์นะครับ สามารถดูข้อมูลตัวละครน้องแคลร์ได้นะครับ นักข่าวสุดสวยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูใน กิจกรรมนะครับผมอ้าว เที่ยงคืนพอดี <laughs> ตอนที่อัดคลิปนะครับก็เกือบเกือบเที่ยงคืนเนาะ ก็วันใหม่พอดีนะครับอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับในส่วนของ อีเวนต์นะครับปริศนาคฤหาสน์เร้นลับนะครับอีเวนต์นี้อยู่กันยาวๆ27 วันเลยนะครับผมกดเข้าไป นะ นี่เป็นไงจริงๆผมเข้าไปเล่น ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาอัดคลิปเนาะบอกเลยว่าดีมากไม่ spoil นะ สามารถเลือกเปลี่ยนภาพได้นะ อย่างผมเนี่ยผมชอบน้องเอโรวินมากนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3โหมดใหญ่ๆนะครับก็จะมีโหมดร้านค้ากิจกรรม นะครับร้านค้ากิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการเอาแต้มตุ๊กตา อารันดอร์ตัวนี้นะครับเอามาแลกนะ ก็จะมีทั้งพวกพานไทยพิเศษพานไทยทั่วไป ตัว recompose นะครับอันนี้คือของ recommend เลยนะที่ต้องแลกนะครับผมแต่ผมยังไม่แลกนะผมขอเก็บไปก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราเล่นกิจกรรม ปริศนาคฤหาสน์เร้นลับนะครับเราจะได้ตัวตุ๊กตาอารันดอร์มานะครับ โหมดที่2เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องมีตั้งแต่บทนำถึงบทที่14โอ้โห บอกเลยครับว่าเนื้อเรื่องแบบโคตรเยอะ นะครับเนื้อเรื่องดีนะบอกก่อน ไม่ spoil นะครับ ปัจจุบันผมเล่นถึงตอนที่5แล้วนะครับ วิธีการเล่นเนื้อเรื่องนะครับเราจำเป็นต้องมีตัวนี้ครับตุ๊กตาอารันดอร์นะครับ ต้องเก็บสะสมตุ๊กตาอารันดอร์ให้ได้ตาม จำนวนที่ทางเกมเขาระบุเอาไว้เพื่อใช้ในการปลดล็อกเนื้อเรื่องนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเล่นถึงตอนที่5แล้วใช่ไหมถ้าอยากเล่นถึงตอนที่6นะครับผมจำเป็นที่ต้องหาตุ๊กตาอารันดอร์มาให้ได้ 7,200 อันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 6,500 เนาะ ก็คือมีไม่พอนะครับ วิธีการเก็บตุ๊กตาอารันดอร์นะครับเก็บไม่ยาก เก็บได้จากการทำภารกิจครับผม นี่คือหมวดที่3จะมีภารกิจรายวันนะครับ ก็ไม่ได้ยากเนาะ ภารกิจรายวันคือใช้พาโทส300 หน่วยผ่านด่านอุปกรณ์ใดก็ได้รีไฟอุปกรณ์ใดก็ได้ รับรายงานกิจการโอ้โหเข้าร่วมผนึกกำลังนะครับบอกเลยว่าง่ายเนาะ เราทำภารกิจรายวันเนี่ยก็ถือว่าปลดล็อกไปเลยนะครับยังมีภารกิจจำกัดเวลาด้วยนะ ภารกิจจำกัดเวลาเนี่ยนะครับจะทำได้ครั้งเดียวเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ยากนะ เนี่ยได้รับอุปกรณ์ SSR เนี่ยก็คือไปฟาร์มดัน Artifact ใช่ไหมเข้าร่วมผนึกกำลังกี่ครั้งก็ว่ากันไปเนาะ พยายามทำให้ ตรงเงื่อนไขนะครับเพื่อที่จะรับตุ๊กตาอารันดอร์ไปเนาะ ซึ่งวันนี้ผมทำไปครบแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อ ย้ำก่อนนะครับว่าภารกิจรายวันเนี่ยจะ refresh นะครับตอนตี 5ส่วนภารกิจจำกัดเวลาคือทำได้ครั้งเดียวเนาะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมทำมาแล้วเนี่ยทำซ้ำไม่ได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของอีเวนต์นะครับปริศนาคฤหาสน์เร้นลับ patch 2.0 นะครับ ส่วนแคตโตพารอบนี้เขายังไม่ได้อัปเดตให้เนาะยังคงเป็นน้องทริกผู้พิทักษ์ขนมหวานอยู่นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับฝาก อีเวนต์นะครับปริศนาคฤหาสน์เร้นลับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากตัวละคร
さあ、次なる生贄は
นะครับน้องเอโรวินนะ บอกเลยว่าผมอย่างชอบนะครับ
誰にしてくれようか。
ใครเปิดน้องเอโรวินได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะมาโชว์กันหน่อยนะครับแล้วก็มีน้องแคลร์ด้วยนะ
おい、
จริงๆ 2ตัวละครนี้เล่นคู่กันได้
もしかして寝落ち？
สบายๆเลยนะครับผม ตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครฟื้นฟูเนาะ
さあ、次なる生贄は
อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นตัวละครสาย
誰にしてくれようか。
debuff นะครับ แต่ก็โจมตีได้แรงมากผมบอกเลย นะ โอเคครับผม ถ้างั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย